ทักทายยามเช้า ทักทายนะคะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ของช่องซันญ่าอ่าวไทยค่ะ วันนี้ก็มีลูกค้าที่เดินเข้ามานะคะ เขาเดินมาหมายถึงว่า walk in นะคะ เอ่อ เป็นหนุ่มๆมาจากประเทศอิสราเอลนั่นเองนะคะ เชื่อไหมคะว่าพอคนนึงออกคนนึงเข้าคนนึงออกคนนึงเข้าทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเป๋ามากๆเลยนะคะ ว่ามันมีโอ้ย เห็นอย่างนี้นะยังมีคนเลี้ยวนะ คือเขาไม่ได้จองนะคะ เขาผ่านมาแล้วเขาบอกว่าขอถามหน่อยได้ไหม บอกโอ้ may I help you นะคะ เราก็ถามว่ามีอะไรให้ฉันช่วย I have two question นะคะ เขาบอกว่าฉันน่ะมีสองคำถามบอกโอ้สองคำถามเหรอ อันไหนถ้าง่ายตอบนะคะ เขาก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ you have two question for me คุยสนุกดีนะคะ เล่าไปกวาดไปด้วยนะคะ ตอนนี้มือก็เล่า เขาก็เลยบอกว่า you first is you have the room โอ้ยมีสิ and second question two is how much for one day หรือ one night นะคะ ก็เลยบอกกับเขาว่า อ๋อ ถ้าเธอพักสองคืน ฉันโอเค แต่ถ้าคืนเดียวไม่โอเคนะ คืนนึงก็ราคาในนี้ก็ไปเปิดคอมพิวเตอร์ให้เขาดูนะคะ เพราะว่ามันใกล้ฟูลมูลแล้วเราก็มีราคาที่ไม่แพงนะคะสำหรับให้คนที่พักคนเดียวเนาะเพื่อจะได้ไม่ต้องไปจ่ายแพงๆ เขาก็บอกว่าเนี่ยแหละราคานี้นะคะ เขาก็โอเค ถ้าอย่างนั้นดีเลยนะ เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขามาจากอิสราเอลนะคะ พอเราเห็นพาสปอร์ตของเขาเนาะ จริงๆแล้วชาติอิสราเอลเนี่ย คนไทยไปทำงานที่นั่นเยอะนะคะ งานเกี่ยวกับสวนเกษตรโดยเฉพาะเขาจะมีเป็นโซนนะคะ ไม่ได้ทั่วไปทั้งประเทศเนาะ เฉพาะกลุ่มคนงานที่เอ่อเป็นชาวต่างด้าวแล้วมาอยู่ในเมืองไทย เขาบอกว่ามันจะอยู่โซนปักภาคใต้ของอิสราเอลนะ เขาบอกว่าเขาได้ยินว่าแถวนั้นน่ะทำเป็นพวกสวนผัก แล้วก็สวนกล้วยผลไม้ แล้วก็มีเอ่อฟาร์มวัวนะคะ เราเราก็เลยคุยกับเขาไปบ้างเล็กน้อยเนาะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันนะคะ รถเช่าก็ไปเช่ามาคันนี้เนาะ เห็นไหมคะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ Honda Click นะคะ ที่เกาะพะงันส่วนใหญ่เนาะ ไม่ค่อยยามาฮ่าก็มีบ้างนะคะ เฉพาะเป็นรีสอร์ทที่เขานิยมเขาก็จะมี เอ่อเป็นยี่ห้อยี่ห้อไปไม่ปะปนกันนะคะ เวลาซ่อมมันจะได้ไม่มั่วเนาะแต่บางแห่งเขาก็ใช้รวมกันหลายหลายคัน ถ้าเป็นร้านเช่ามอเตอร์ไซค์เขาไม่มีแค่คันสองคันนะคะก็จะมีเยอะนะ เลือกได้สบายจะเอาคุณภาพไหนนะคะ เอ่อคือ คุณสมบัติอะไรนะคะคุณภาพนี่แบบไหนชนิดไหนเนาะ เราก็ แนะนำคือคนที่เขาปล่อยเช่าเขารู้อยู่แล้วนะคะ ว่ารถเนี่ย ความเร็วมันกี่เอ่อซีซีนะคะร้อยยี่สิบห้าซีซีคือบิดเต็มที่ก็ ม้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัว <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าความเร็วของม้าเนาะ นี่กวาดบ้านไปด้วยคุยไปด้วยนะคะทุกคนจะได้เป็นคลิปหนึ่งเนาะ อ่ะ มาคุยต่อเขาก็เลยอยู่กับเรานะคะ พักก่อนสองคืนเขาบอกถ้ามันสนุกมันดีมันมีความสุขฉันจะอยู่กับเธออีก เราก็บอกกับเขาว่าอ๋อถ้าเธออยู่ต่อเป็นอาทิตย์นะมันจะมีราคาโปรโมชั่นลดนะ ถ้าคืนสองคืนก็จะราคานี้ก็บอกเขาไปนะคะ ราคาปกติแหละ แต่ถ้าเป็นอาทิตย์มันมี week rate นะคะเอ่อในช่องในกลุ่มของถ้าเรา เช่าใน ใน rate เพราะว่า เว็บไซต์เขาก็ฉลาดขึ้นนะคะ ประเภทว่าเรากลัวเราลดราคาเองเขาก็คิดมาให้เราลดเลยเนาะ แต่ถ้าเราไม่ขายในเว็บไซต์ กับคนเดินมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปจ่ายค่าคอมมิชชั่นนะคะ แต่เราก็ลดให้เขาได้ถ้าเขาขอเนาะถ้าเขาไม่ขอเราก็ปล่อยไปนะคะ แต่ว่า กาน้ำร้อน ตู้เย็นอะไรพวกนี้ก็มีครบอยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้อ่ะ คนเที่ยวคนเดียว เขาจะใช้แค่ตู้เย็นของ เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ บ้านเราเนี่ยมีตู้เย็นของเซเว่นอีเลฟเว่นเยอะมาก ประมาณแปดแห่งในสิบสามกิโลเมตรนี่มีแปดแห่งนะคะ ทุก corner เลยเนาะว่าก็คิดดูว่ามีประชากรที่เข้ามาพักอยู่เนี่ยหนาแน่นขนาดไหนนะคะ สิบสามกิโลเมตรมีเซเว่นสิบเอ่อแปดแห่งนะคะ อันนี้ ก็มีแค่เพียงจาก บ้านเราลงไปถึงท่าเรือท้องศาลานะคะ เซเว่นอีเลฟเว่นสี่แล้วนะคะ แล้วก็ เหนือของเราไป เหนือเออ มินิมาร์ทนะคะมินิมาร์ท แฟมิลี่มินิมาร์ทเนาะของ เอ่อเซ็นทรัลนะคะ ก็มีอีกสองเป็นหกนะคะ แล้วก็อีกสองแห่งก็คือขึ้นไปทางหาดยาวเนาะหาดยาวเซเว่นอีเลฟเว่น สองแห่ง หาดยาวหาดสลัดนะคะ อีกสองแห่งนะคะ มินิมาร์ทมีเยอะเลยนะไม่ถ้วนเลยค่ะ <laughs> สรุปแล้วมันมีหลายร้านมากนะคะ เพราะว่าความหนาแน่นของประชากรนะคะ แต่ละหาดก็คุ้มแล้วนะคะ ถ้าเขาอยู่กันจริงจังเนาะ แล้วยิ่งถ้าไปหาดนู้นนะคะ ไปจนถึงหาด แม่หาดยิ่งมีเยอะนับแล้วประมาณยี่สิบขึ้นนะคะ ก็เอ่อ ความหนาแน่นของแต่ละหาดผู้คนมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ห้องพักก็เพิ่มขึ้นจำนวนด้วย แล้วก็ห้องพักหรูๆบูติกเพียบเลยค่ะ แล้วก็มันสะดวกมากราคาก็ เอ่อกันเองอยู่แล้วเนาะ ส่วนใหญ่ก็อันเล็กๆเนี่ยจะหมดก่อนนะคะ แต่ถ้าคนที่ luxury หน่อยเขาก็ไม่เกี่ยงราคานะคะ อันนี้คุยถึงในเอ่อราคาของเอ่อสะพายเป้เนาะ ของคนที่อยากประหยัดนะ อยาก advance แบบประหยัด แต่ถ้าเข้ามากับแฟนเขาไม่ประหยัดหรอกนะ เขาก็จะมาฮินมูนฮันนีมูนนะคะ ฮันนีมูนแบบ หรูๆกันหน่อย เอาแบบได้สไตล์ บางคนก็ทำ vlog กับแฟนนะคะ คือหมายถึงว่าทำช่องด้วยกันเนาะ เอ่อทุกคนอยากรู้เรื่องเกาะพะงันในสไตล์ฝรั่ง เขียนเกาะพะงันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเราจะได้เห็น เอ่อการ เอ่อบิกินี่นะคะบิกินี่ one piece two piece ของสาวสาวฝรั่งนะคะ แล้วก็หนุ่มก็จะถอดเสื้อเปลือยนะคะ ใส่กางเกงว่ายน้ำขับรถแว้นพากันเที่ยวนะคะ เอ่อหมวกกันน็อกเขาก็ใส่กันอยู่ค่ะ บางคนเท่านั้นที่ไม่ใส่เนาะ ก็ดูดีไปอีกแบบนะคะ ทุกคนถ้าดูในแบบ art หรือว่าคนที่ชอบดูแบบนี้เนาะ มันมีการใส่เอ่อ one piece two piece ให้เราดูแบบสบายใจไปเลยนะคะ ถ้ามันดูแบบว่าละสรีระของคนนี้มีความสวยงามแบบไหนเราก็ดูได้นะ ไปเที่ยว ที่เกาะพะงันนี่เขาไม่มีคนนุ่งกางเกงขายาวนะคะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ เที่ยวแบบเอ่อสไตล์ของคนเที่ยวเนาะ ถ้ามาเกาะพะงันนุ่งกางเกงขายาวเดินลงไปในชายหาดนี่ฝรั่งตกใจนะคะ นึกว่าเจ้าหน้าที่มาทำไมอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าอยากจะกลมกลืนกับเขาก็มีขาสั้นนะคะ พกไว้ด้วยเนาะ ใส่ข้างในไว้ เวลาถึงข้างล่างก็ ถอดเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เที่ยวให้มันเป็นแบบมืออาชีพอ่ะ มันจะเข้ากันได้นะคะ ที่อยู่เกาะ จากที่เราเมื่อก่อนนี้เราก็ ไม่ค่อยได้ทำตัว ง่ายๆนะ ทีหลังมา อุ้ย เกาะพะงัน งานวัด งานกาชาด เสื้อผ้า ราคาห้าสิบหกสิบบาทเยอะเลยนะคะทุกคน ไปซื้อมาเหอะ ซื้อใส่เที่ยวสองเที่ยวก็ทิ้งมันไปนะคะ ถ้าไม่ทิ้งก็ใส่อีกสักสามสี่รอบ จบทริป ไม่ต้องเปลืองตังค์ไม่ต้องไปใส่ยี่ห้อนะคะ มันมันเสียนะคะ ของมันเสีย เสียดายเนาะ ทำให้เราได้เล่าเรื่อง ลูกค้าที่เดินเข้ามาหาเรานะคะ ทีแรกก็กะว่า โอ้ยก่อน ก่อนเอ่อฟูมูลของเดือนกันยานี่วันที่สิบเนี่ยค่ะ จะไปต่อพาสปอร์ตนะคะ เพราะว่าหมดอายุแล้วนะคะสิบปีแล้ว ถ้าเขาจะถ่ายให้ใหม่ก็จะเอานะคะ แต่ไม่งั้นก็ยกเลิกทำใหม่ เพราะว่าพาสปอร์ตเล่มนั้นทำมายังไม่ได้ต่อยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ คือเตรียมมันไว้ เพราะเราทำอาชีพนี้เนาะ จะไปไหนมาไหนไม่ต้องยุ่งยากนะคะ เผื่อข้ามทางระนองไปเที่ยวพม่านะคะ เกาะสองเนาะใกล้ๆแค่นี้เองนะคะ ทุกคนพม่ามาทำงานที่นี่มาจากเกาะสองส่วนใหญ่ทางเกาะสองเนาะ แต่เราอ่ะคนไปคนคนเจ้าของสถานที่เราควรมีค่ะ แล้วก็บางคนก็ไปถึงนู่นแหละประเทศต่างประเทศเลย เพราะว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ที่ที่อยู่เกาะพะงันเนี่ย มีหลายอาชีพนะคะ หลากหลายอาชีพ อาชีพที่ได้เงินเร็วสุดก็คือกลุ่มคนที่ทำงานไม่หยุดตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนาะ เป็นอาชีพ บริการอาชีพ หมอนวดอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าของร้านจะได้กันเยอะ เราก็ เห็นเขาซื้อตั๋ว ไปเที่ยวต่างประเทศกันนะคะ เพราะว่ามีแฟนเป็นชาวฝรั่งเนาะ อยู่ต่างประเทศกัน บางคนก็ฝรั่งผู้หญิงก็มาแต่งงานกับคนไทยผู้ชายนะคะ ส่งลูกเข้าเรียนตามโรงเรียนในเกาะนี่แหละ แถวเกาะเขาหลักนะคะ ทุกคน เขาจะมีฝรั่ง กับพี่คนไทยเนาะ แต่งงานกันมีลูกเต้า ก็มีช่อง YouTube ใหญ่มากนะคะ ทุกคนจะมีคนตามจะแสนคนแล้วเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลยอะค่ะ เด็กๆลูกของเขาสองสามคนเนี่ยไม่ใช่ลูกเบาๆสามหรือสี่คนนี่แหละ ดกมากเลย เขาก็อยู่ที่เกาะ เกาะลันตานะคะ ทุกคนลองเสิร์ชหานะ เนี่ยชีวิตของคนพื้นๆเราก็มีการใช้ดิจิตอลทำกล้องทำภาพขึ้นมาเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแพงสุดหรอกค่ะ รอก่อนให้มันมีคนติดตามเยอะๆค่อยทำเอาที่ไปเอากล้องของ iPhone iPhone ราคาสัก หกเจ็ดหมื่นอย่างนั้น advance อย่างแบบนั้นได้นะ เวลามันตกมันอะไรไม่เสียเราเคลมได้นะของแพงเนาะ ก็อีตอนที่เราได้มาก็รีบๆใช้นะคะ ถ้ามันพังมันเสียเราก็ค่อยไปเคลมเอาเนาะ อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา สรุปแล้วก็คือสอง question นั้นเราตอบไปเขาก็พักกับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะคุยขอโทษด้วยนะ มันเวียนหัวเนาะ เพราะว่า ก็อยากจะเล่าไปทำงานไป ถ้าไม่งั้นก็ไม่มีโอกาสได้คุยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม้กวาดก็ยังอยู่ที่รักแร้อยู่เลยเนาะ มาเจอกันใหม่ ในคลิปต่อๆไป หลังจากที่มาที่เกาะพะงันแล้วนะคะ ถ้าท่านคิดว่าจะมาเป็นเอ่อแห่งๆไปแล้ว เกาะพะงันสักสามคืน เกาะเต่าสองคืนนะคะ เกาะสมุยสามคืนอะไรประมาณนี้เนาะ ทำตัวให้เป็นนักท่องเที่ยวแบบ เอ่อว่างๆปล่อยวางเสพเอาลมหายใจนะคะ สูดเข้าลึกๆเข้าไปในปอดของเราเนาะ แล้วก็มีหมู่เกาะอ่างทองนะคะ ดำน้ำเกาะเต่าเกาะสมุยเกาะพะงันนี่มีเซลล็อก ดำน้ำลึกๆ เจอกับมิติอีกโลกใต้น้ำนะคะ แต่อุ้ยมีแต่ความสวยงามนะคะ พูดแล้วก็ มองเห็นภาพเนาะว่าเราเนี่ยได้เจอเพื่อนๆอยู่ในอีกภพหนึ่งชาติหนึ่งอยู่ใต้ทะเลนะ จริงๆแล้วใช้ชีวิตอยู่ทะเลนี่อย่าไปมองเห็นแต่ทะเลอย่างเดียวนะคะ ไปให้มันรู้ไปให้มันเห็นเลยนะคะ ไหนๆเราอยู่กับทะเลแล้วเนาะ ถ้าเราไม่ลงขนาดเอออยากจะลงน้ำลึกเราก็ไปดำน้ำตื้นตามวันเวลาหรือแพ็กเกจทัวร์เขานะคะ ไปกับทัวร์เถอะ เราจะได้เจอสิ่งดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอกับกลุ่มชาวบ้านนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มผู้ผู้รักษาแต่ละหาดแต่ละแห่งนะคะ หรือว่านายกสมาคมท่องเที่ยวของแต่ละเกาะเนาะ แล้วก็เจอชาวชุมชน ร้านอาหารบ้านๆนะ ถ้าไม่กินอาหารที่เป็น breakfast ตอนเช้าโรงแรมอาหาร breakfast อเมริกันก็กินอาหารเช้าแบบติ่มซำก็มีนะคะ เดี๋ยวนี้มีร้านติ่มซำร้านอาหารเช้าเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะ แล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงของความเจริญของเกาะพะงันมันเปลี่ยนไปมากมายเกาะสมุยเกาะเต่าก็เช่นกันนะคะ เขาก็ทำทุกอย่างมาตรฐานมากขึ้นเนาะ อยากเล่าถึงความตื่นเต้นให้ทุกคนทราบแล้วกัน ตรงที่มีเสาเยอะๆนั่นคือบ้านของเราอยู่แถวนั้นด้วยนะคะ อยู่ในเขตใกล้ๆตรงนั้นเนาะ เสาสีแดงๆอยู่ใต้ข้างล่างนะ ไม่ใช่ด้านบนนั้น แต่ว่าให้สังเกตเสาเนาะ ว่าอยู่ตรงนั้น ตรงนี้มันคือ เพียงอยู่จุดเล็กๆจุดหนึ่งสำหรับชีวิตเรานะคะ เราก็ไม่ได้ไปหาดอื่นบ่อยนักนะคะ เราก็จะมองเห็นหมู่เกาะ ไปทางด้านเกาะสมุยเกาะแต่นอกเกาะแต่ในเห็นหมู่เกาะ อ่างทองไลๆนะคะรีบๆนู่นเลยนะคะ เชื่อไหมว่า สิ่งที่เราอยู่ใกล้ๆกับจุดไฮไลท์เนี่ยเราไปทุกวันค่ะไปแล้วเดินนะคะ จอดรถไว้ไกลบอกตัวเองอย่าเอาไปจอดไว้รวมเพื่อนเพราะว่ามันดูจะใกล้นะคะแล้วก็เดินลงไปขาเดินกลับมานี่นะปีนขึ้นเขาแหกๆเลยนะคะ เนี่ยเราก็ชอบมากนะคะก็จะมี ซากของกระดูกหัวปลาวาฬนะคะแล้วก็มี เอ่อเปลือกหอยมือเสือที่ เอ่ออยู่ในทะเลนะคะเขาก็จะมาเก็บไว้อย่างนี้เนาะ เป็นตกแต่งซะเสียดีเลยนะคะสวยมากเลยทำให้เราสนใจนะคะเขาก็จะทำตกแต่งออกมาดีๆเลยค่ะ เราก็ อยากจะให้ทุกคนเห็นภาพที่เป็นภาพนิ่งแล้วก็ความสวยที่มันอยู่กับธรรมชาตินะคะธรรมชาติตกแต่งธรรมชาติเราคนมากลมกลืนกับธรรมชาติมันยิ่งประทับใจแล้วก็ อยากเห็นนะคะมันก็ทำให้เรา สนใจมากมายนะคะตรงนี้มีปลาสลิดหินเยอะมากเลยนะคะ ถ้ามาในวันที่อากาศดีจะเจอปลาแบบนี้นะคะ เราก็เอาภาพนิ่งที่เราถ่ายของเราไว้นั้นมาให้ผู้ชมชมกันเนาะว่าเนี่ยถ้าเรามาตรงระห่ำบีชคลับเนี่ยจะเจอ ปลาสลิดหินนะคะเราลงไปสน็อกกิ้งได้นะคะแล้วมีนักท่องเที่ยวพาลูกๆมาลงน้ำนะคะ นี่เขาก็จะตกแต่งสถานที่นะคะร้านอาหารนะคะสั่งอาหารกินได้ราคาก็ปกติทั่วไปนะคะเป็นอาหาร สมมุติว่าถ้าเป็น ผัดไทยก็สองร้อยกว่าบาทนะคะผัดกะเพราอะไรอย่างนี้ก็มีร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบสองร้อยเหมือนกันนะคะทุกก็คือสถานที่เขาไม่ได้ทำมาบาทเดียวเนาะเอาแต่สวยๆมาเขาก็จะปรับมี ต้นไม้ว่านแล้วก็มีต้นมะเดื่อหรืออะไรนี่แหละที่เราไม่แน่ใจว่ามันชื่อว่าต้นอะไรนะคะ ไม้ที่ทน ความเค็มของทะเลเนาะเราก็จะมีรูปปั้นสวยๆนะคะ ทำให้เรารู้สึกประทับใจอันนี้เราเพิ่งถ่ายมาเมื่อสองวันนี้นะคะเขาก็เริ่มสร้าง บางแห่งขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะคะน่าจะเป็นตรงเคาน์เตอร์ ขายเครื่องดื่มหรืออะไรไม่แน่ใจเนาะสิ่งที่เขาตกแต่งมานี่ก็จะมี พวกลิ้นมังกรหรือว่า ไม้ประดับต่างๆที่ ดูด ซับ ความเป็นมลพิษได้ด้วยนะคะ ถ้าเราทำไว้อย่างนี้เนาะ จริงๆแล้ว สิ่งที่เราเห็น อยู่ในนี้นะ มันมีคุณค่าในตัวของมันเองนะคะ ขนาดลูกมะพร้าว เขายังเอาที่นอนอมาตั้งเรียงนะคะ คนทำความสะอาดเขาก็จะทำของเขาตลอดวันเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาจะวางพนักงานไว้อย่างดี แล้วคนที่เสิร์ฟก็เสิร์ฟทั้งวัน ช่วงมีคนเยอะๆก็คนเสิร์ฟกับคนเป็นเอ่อกัปตันนี่ ทำงานแบบ แบบมากมายทั้งวันเลยนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนหน้า low season ไม่มีลูกค้าก็ไม่มีจริงๆนะ แต่ว่าเขาก็จะให้ทุกคนเข้า มา คือจุดไฮไลท์ตรงเนี้ย พี่ไกด์ทั้งหลายก็จะพานักท่องเที่ยวมานะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวต่างแดนนะ ถ้ามากับพี่ไกด์คราวต่อไปมาเองได้เนาะ ถ้ามาเป็นกรุ๊ปๆยิ่งดีครับ เวลามันมีด้วยนะคะ เที่ยวทางบกกับเที่ยวทางเรือเนาะ นี่คือหน้าบ้านที่เราอยู่นะคะ ก็จะเจอกลุ่มชาวพม่า คนมาเที่ยวขับรถเที่ยว ไม่งั้นก็ เป็น วันอาทิตย์นะคะ ทุกคนวันอาทิตย์ ฝรั่งก็ยังติดที่จะอยู่ นอนพักในห้องกันอยู่เนาะ เราก็ทำหน้าที่เจ้าบ้านของเราที่ดีไปค่ะ อันนี้คือ บ้านของเรานะคะ อาคารนี้เราไม่ให้คนเช่าแล้วนะคะ นอกจากบางครั้งบางคราวมีกลุ่มของคนที่จะมาอยู่แบบโฮสเทลเราก็เปิดโฮสเทลห้องที่ หัวมุมนั้นนะคะ มีอยู่สองห้องห้องละสี่เตียงนะคะ ก็ประมาณนี้ อย่าจะได้กินยอดอีกแล้วนะคะ มะกอก เขาต้นสูงขึ้นไปหน้าอย่างเดียวขนาดเราแตะตัดแล้วให้มันแตกนะคะ สูงขึ้นไปหน้าอย่างเดียวเลย เดี๋ยวจะต้องตัดให้มันอยู่ระดับพอดี ไม่งั้นมันเยอะไปนะคะ มันสูงไปเราเอายอดไม่ได้นะคะ มันก็จะได้กินกินไปแตกไปนะคะ ยอดของมะกอกข้างบนนี้เนาะ